สวัสดีครับทุกคนผมแจ็คไรเดอร์ Ready go ถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อ เอ้ยจ้าโอ้ ฮ่าว้าย เฮ้ย Sport Hero The Series ตอน แปด ชนิดกีฬาพัฒนาดาวรุ่งสู่เวทีโลก ลาลาลาบาราราราบัมบัมบัมอันน้องชอบคนเต้นระบำบัมบัมโอ้ยมองมุมไหนก็หล่อซ้ายก็หล่อขวาก็หล่อหน้าก็หล่อและหลังก็หล่อเกิดมารูปหล่อพ่อรวยอย่างเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์มันช่วยไม่ได้จริงๆเห็นด้วยไหมล่ะครับคุณผู้ชมบารารารัมบัมบัมก็คนมันหล่ออ้ออ อุ้ย เอองั้นเข้าเรื่องกันเลยก็ได้ครับ <laughs> วันนี้แจ็คไรเดอร์จะขอทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนมีแต่แจ็คไรเดอร์เท่านั้นแหละครับที่คิดได้และแจ็คต้องทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ทำแล้วก็ฟิตตามกันเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีของนักกีฬาไทยเพื่อโครงการ Sport Hero แจ็คต้องทำ นั่นก็คือการ fitting ฟังฟังฟังไม่ผิดหรอกครับคือ fitting จริงๆส่วนเรื่องการฝึกซ้อมฟิตซ้อมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนักกีฬากับผู้ฝึกสอนก็ไปดีกว่าครับหล่อๆอย่างแจ็คไรเดอร์ต้อง fitting เท่านั้น <laughs> ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าครับ แทนแทนแทนมาเลยครับแจ็คไรเดอร์นักตบลูกเด้งสุดหล่อ หรือจะเป็นนักแม่นปืนสุดเฟี้ยว ฉลามหนุ่มสุด cool อ่าอันนี้ดีกว่านักวิ่งลมกรดฟิว นักตบลูกขนไก่ขวัญใจวัยรุ่นมาแล้วจ้า จอมพลังนักยกลูกเหล็ก หนึ่งสองหนึ่งสองนักชกหน้ายกตลกทั้งวันนี่แน่ scorpion kick เป็นยังไงล่ะครับเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์สอย่างอยู่ในชุดไหนก็หล่อ ในเมื่อโครงการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศหรือ Sport Hero ของเรามีเป้าหมายระยะยาว สี่ ปีเตรียมพร้อมไปสู้ศึกชิงชัยในโอลิมปิกเกมณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสแจ็คไรเดอร์ก็ต้องเตรียมตัวระยะยาว สี่ ปีที่จะเป็นกองเชียร์ที่ดีเหมือนกันล่ะครับนี่จึงเป็นที่มาของการ fitting ชุดกีฬาสำหรับใส่ไปเชียร์แต่ละชนิดกีฬาไงล่ะครับไงล่ะพร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมบอกแล้วว่าแจ็คไรเดอร์นี่มันสุดยอดจริงๆ แปดชนิดกีฬาพัฒนาดาวรุ่งไทยสู่โอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เริ่มกันตั้งแต่ปีนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชมหลังจากโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ จะจบลงโครงการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ Sport Hero ก็ได้ดำเนินการผลักดันกีฬาเพื่อพัฒนานักกีฬาในชนิดกีฬากลุ่มเป้าหมายโอลิมปิกเกมณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเลยทันที ก็อย่างที่บอร์ดบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยหลายท่านได้เคยมาให้สัมภาษณ์กันไว้ล่ะครับว่า Sport Hero จะมีการโฟกัสในชนิดกีฬาที่คุณภาพมากกว่าปริมาณโดยจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มสปอร์ตโอลิมปิกที่มีผลงานในอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งก็มีทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวน แปด ชนิดกีฬาตามที่แจ็คไรเดอร์ fitting ชุดให้ดูเป็นขวัญตาเมื่อกี้นั่นแหละครับโดยจะมีนักกีฬาที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน ห้าสิบสี่ คนและผู้ฝึกสอน สิบห้า คนประกอบด้วย หนึ่ง กีฬาเทควันโด สอง กีฬามวยสากล สาม กีฬายกน้ำหนัก สี่ กีฬาแบดมินตัน ห้า กีฬากรีฑา หก กีฬาว่ายน้ำ เจ็ด กีฬายิงปืน และ แปด กีฬาเทเบิลเทนนิส อะไรถ้าคุณผู้ชมสงสัยอยากจะถามแจ็คว่าอ้าวอ้วนเอ้ยแล้วนักกีฬาในโครงการทั้งแปดชนิดกีฬาเนี่ยมาจากไหนกัน <laughs> แบบนี้แจ็คไรเดอร์ศึกษามาเป็นอย่างดีตอบให้ฟังเองได้เลยครับ <laughs> นักกีฬาแปดชนิดกีฬาทั้งห้าสิบสี่คนเนี่ยมาจากการคัดเลือกนักกีฬาดาวรุ่งที่สมาคมโฟกัสแล้วว่าในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าของเราจะสามารถสร้างผลงานในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่สามสิบสามที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และเมื่อได้ดาวรุ่งทั้งแปดชนิดกีฬามาแล้วก็จะนำน้องๆมาพัฒนาฝีมือมีการปรับรูปแบบการพัฒนา Sport Hero ให้มีรูปแบบเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติทั้งในด้านเทคนิคแท็กติกการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและที่พิเศษจะมีนักสรีรวิทยาและนักกายภาพบำบัดที่จะดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดเป็นประจำทุกวันตลอดจนมีการใช้ระบบ Athlete Monitoring ติดตามวิเคราะห์และประเมินผลแบบ Real Time โดยผู้ฝึกสอนผู้บริหารสมาคมผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยจะสามารถเข้ามามอนิเตอร์ดูได้ตลอดเวลาครับโดยนักสรีรวิทยาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานหรือการทำหน้าที่ของอวัยวะระบบต่างๆของร่างกายซึ่งสามารถกระตุ้นและพัฒนาศักยภาพให้ดีขึ้นได้ด้วยระบบการฝึกที่ถูกต้องเหมาะสมกับชนิดกีฬาและนักกีฬาแต่ละบุคคลและนักกายภาพบำบัดจะช่วยในการวางแผนป้องกันการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมรวมถึงดูแลรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายนักกีฬาจากอาการบาดเจ็บจนสามารถกลับมาฝึกซ้อมและก็เล่นกีฬาได้ เป็นยังไงล่ะครับทั้งหมดเนี้ยก็เพื่อช่วยนักกีฬาสามารถที่จะก้าวไปประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ได้นั่นก็คือโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองพวกเราไปพิชิตหอไอเฟลกันเย้ ยิ่งรู้จักโครงการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ Sport Hero มากขึ้นเท่าไหร่แจ็คไรเดอร์นี่ก็ยิ่งภาคภูมิใจ เพราะโครงการ Sport Hero ภายใต้การกำกับของฝ่ายกีฬาภูมิภาค การกีฬาแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นในการพัฒนาระบบการบริหารจัดการกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ เพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการนำพานักกีฬาไทยไปโดดเด่นบนเวทีระดับโลกอย่างแท้จริงพับพับพับ ว่าแต่ว่าทั้ง แปด ชุดที่แจ็คไรเดอร์ fitting ไปเมื่อกี้ดูดีพอที่จะไปเชียร์น้องๆ Sport Hero ได้หรือยังล่ะครับ หรือต้องเพิ่มความเลิศหรูอลังการมากกว่านี้ ได้ครับ งั้นแจ็คไรเดอร์ขอตัวไปลองชุดต่ออีกสักสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุด <laughs> ไม่พอเอาอีกสิบไม่พอเอาอีกยี่สิบชุดไปเลยดีกว่า <laughs> หุ่นดีอย่างแจ็คไรเดอร์ซะอย่างใส่อะไรก็หล่อ <laughs> หรือใส่พร้อมกันทุกชุดไปเลย คนต้องมองเหลียวหลังจนคอเคล็ดแน่ๆว้ายแค่คิดก็สนุกแล้ว งั้นไป fitting ดีกว่า เย้ หุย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 ใส่เลยใส่ใส่ใส่